แหล่งมรดกโลก เส้นทางก็ตื่นเต้นนะดู <laughs>
ฮะ กำลังดังเหรอ ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ
เออข้างเขา
แก่งหินเพลิงของเรา
โทรไปบอกเขา
ขณะนี้พวกเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว โดยรถโฟร์วีล ทั้งหมด สิบห้า คันนะคะ
ประมาณระวังรีบลงนะ
ถึงแล้วถึงแล้วลงมาได้
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอ
ตายแล้วดากระบมลงไม่ได้แล้ว
<laughs>
หายังไม่ออก
อ้าวระวังลูก
ข้าก้าวไม่ออกนะ ก้าวข้าไปไหวแล้ว
ทีมงานนะคะ ทีมงานเราทีมงานปลูกป่ามาถึงแล้วนะคะ อุทยาน
อยากให้เลยตรงนี้ไหนม่วง
แห่งชาตินะคะ แก่งหินเพลิง
พอดีนะจอข้างหน้า
โฟร์วิวทั้งหมด อ่า สิบห้า คันนะคะ มารออยู่ที่นี่แล้วสองคันเป็น สิบเจ็ด คันนะคะ
เดี๋ยวรอหัวหน้าแป๊บนึง หมายกำหนดการเรายังไง ทานข้าวก่อนหรือจะปลูกก่อน
เอ่อ ทานข้าวที่ทานข้าวที่นี่ก่อนค่ะ
อ่า
แล้วก็พัก
ก็แอร์เลนนะ
หนึ่งชั่วโมง
ได้ทั้งหมด
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ให้ด้วย
คนส่งข้าวยังไม่มาเลยมั้ง
ห้าสี่สามตัวซื้อเลข
ทีมงานปลูกป่านะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ขาจัง
ค่ะ ค่ะ เรามากันทั้งหมด สี่สิบ ชีวิตนะคะ วันนี้ ค่ะ เสบียงเราพร้อม อ่า มาด้วยโฟร์วิลกลุ่มเพื่อนทับลานนะคะ อนุเคราะห์รถ ผีเสื้อเต็มเลย เข้าสู่เขตอุทยานทับแก่งหินเพลิงแล้ว ผีเสื้อเต็มเลยนะคะ ผีเสื้อมากมาย ถ้ามาที่แก่งหินเพลิงจะเห็นผีเสื้อก่อนอันดับแรก ผีเสื้อเยอะมาก ทีมงานของเรานะคะ เดี๋ยวมารวมตัวกัน รับประทานอาหารกลางวันที่นี่นะคะ แล้วก็มอบอุปกรณ์นะคะ แอร์ ให้กับเจ้าหน้าที่ ก่อนที่เราจะไปปลูกป่า
เอาลงตรงไหนดีครับ
เสียงน้ำตกเหรอแค
ใช่ค่ะ เสียงแบบน้ำแบบเย็นๆเสียงน้ำตก
โอ้โห
มันจะมีน้ำนิ่งกับน้ำช่วง
ใช่ไหม
นี่ในช่วงนี้
โอ้โห เย็นจังเลยอ่ะ
นี่
นี่ โอ้โห บรรยากาศนะคะ แก่งหินเพลิงของเรา ธรรมชาติมาก
เราจะไปทำหินโป่งก่อนนะ ใช่ค่ะ ทำทำกิจกรรมหินโป่ง
เสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนก หลีดหลิงเลไล
เขาบอกให้พักผ่อนตามอัธยาศัยเราไป
พักผ่อนตามอัธยาศัย แต่ว่าเราไม่สามารถลงไปข้างล่างได้
ไปเที่ยวแก่งหินเพลิงก่อนนะแม่
เฮ้ย
ใช่แต่ว่ามันมีงานไปดูน้ำ
ทีมงานนะคะ เตรียมส่งมอบ ส่งมอบตู้เย็นแล้วก็แอร์นะคะ
อันนี้แต่งสถานที่ได้เลยนะ อันนี้เก้าอี้จัดได้เลยเก้าอี้จัดใส่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวมานั่งข้างหน้าดีกว่า
เดี๋ยวหน้าเขาเขาก็ทำตรงที่มีเดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยวมานั่งข้างล่าง
อ่าอ่าก็ได้
ใส่หมวกไว้
เสียงน้ำซ่า ตรงเนี้ยผีเสื้อยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่อีกที่หนึ่งอยู่ตรงข้างล่างน่ะ ด้านล่างน่ะ
แล้วมันไม่หรอ
ใช่ มีเยอะมาก
โอ้โห
คณะไฮเลอร์นะครับ สามารถรับน้ำเครื่องดื่มได้ที่รถเราเลยนะครับผม น้ำเย็นๆเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ
น้ำเย็นๆเครื่องดื่มเย็นๆ
น้ำเย็นผ้าเย็นเครื่องดื่มเย็นอยู่บนรถนะครับผม
อันนี้สถานที่ที่เราจะจัดมอบสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ทีมงานของเรามาเยอะแล้ว
เอ้าเนียนเลยนะ